สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกับคุณครูประภัสสรอุปชัยหรือคุณครูเจอีกแล้วนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่2ก่อนอื่นเราก็จะมาทบทวนการเรียนจากครั้งที่แล้วกันก่อนเลยนะคะครั้งที่แล้วครูได้มอบหมายงานให้เด็กๆนะคะทำงานในสมุดนะคะเป็นงานที่1กับงานที่2และก็ตกแต่งหน้าปกให้สวยงามนั่นเองนะคะเด็กคงทำกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะมาดูงานที่1กันเลยนะคะฝึกเขียนคำสำคัญ มีดังนี้นะคะคำที่1แหล่งกำเนิดแสงคำที่2ทิศทางคำที่3แนวตรงคำที่4ธรรมชาติคำที่5ดวงอาทิตย์นะคะถ้าเด็กๆเขียนได้แบบนี้นะคะอย่าลืมนะคะตรวจถูกให้ตัวเองด้วยนะคะส่วนใครนะคะที่เขียนผิดนะคะครูเจอนุญาตให้ลบแก้ไขให้ถูกต้องนะคะแล้วก็เขียนเครื่องหมายถูกให้ตัวเองได้เลยนะคะอย่าลืมให้คะแนนตัวเองด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเองนะคะใครที่ถูกหมดให้ไปเลยนะคะ5ส่วน5คะแนนนะคะเก่งมากเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูงานที่2กันเลยนะคะเขียนแผนภาพแสดงการเคลื่อนที่ของแสงนะคะโดยการใช้สัญลักษณ์ลูกศรนะคะ เริ่มจากการมองวัตถุนะคะที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะการมองวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงเราจะเขียนแผนภาพนะคะได้ดังนี้นะคะ นะคะเขียนแผนภาพสัญลักษณ์ลูกศรนะคะครูเจย้ำนิดนึงนะคะต้องเขียนสัญลักษณ์ลูกศรออกจากแหล่งกำเนิดแสงหรือเปลวไฟจากเทียนไขตรงนี้นะคะถ้าใครนะคะไม่ได้เขียนสัญลักษณ์ลูกศรออกจากเปลวไฟไปเขียนตรงลำเทียนตรงนี้นะคะให้ลบแก้ไขใหม่นะคะ ต่อไปนะคะ การเขียน การมองเห็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงแสงจากแหล่งกำเนิดแสงจะตกกระทบที่วัตถุแล้วสะท้อนไปที่ตาของเราเขียนสัญลักษณ์ได้ตามรูปภาพนี้เลยนะคะใครที่ทำถูกต้องทั้ง2ข้ออย่าลืมตรวจถูกให้ตัวเองด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูผลงานของเด็กๆนักเรียนกันเลยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ นี่เป็นผลงานของเด็กๆนะคะที่ทำส่งครูเจยกตัวอย่างมาแค่บางส่วนเองนะคะลองดูกันนะคะว่ามีของใครบ้างแต่ถ้าของใครไม่ได้ขึ้นโชว์ที่สไลด์นะคะไม่ต้องเสียใจนะคะเดี๋ยวครูเจจะพยายามนะคะเอางานที่เด็กส่งขึ้นมาให้ครบทุกคนเลยนะคะ ค่ะมาดูงานที่2นะคะที่เด็กๆทำส่งคุณครูเป็นการเขียนแผนภาพแสดงการเคลื่อนที่ของแสงนะคะอันนี้เป็นผลงานของเด็กๆนะคะ นะคะเรามาดูกันไปเรื่อยนะคะเป็นงานของเด็กทำได้เยี่ยมมากเลยนะสวยงามมากเลยนะคะเป็นงานของเด็กๆนะคะมีของใครบ้างดูกันเอาเองนะคะ หลังจากที่เราดูงานที่2ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูงานที่2อีกครั้งหนึ่งคืองานที่ต้องแก้ไขนะคะเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยครูเจให้รูปนี้เป็นรูปที่1นะคะที่ต้องแก้ไขก็คือนะคะการเขียนนะคะสัญลักษณ์ลูกศรนะคะที่ต้องเขียนนะคะเริ่มจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะแล้วก็ชี้ไปที่ตาอันนี้ถูก เมื่อกี้เด็กแก้ไขให้ครูด้วยนะคะนี่ก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอลบก่อน นะคะ เด็กๆต้องเขียนนะคะเริ่มจากตรงนี้ให้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็สะท้อนไปที่ตานะคะ แก้ไขให้ด้วยนะคะถ้าเป็นงานของใครครูเจให้รูปนี้เป็นรูปที่2นะคะไม่เขียนสัญลักษณ์ลูกศรนะคะไม่เขียนสัญลักษณ์ลูกศรเลยนะคะถ้าเป็นงานของใคร แก้ไขให้คุณครูด้วยนะคะ รูปที่3นี่ก็เหมือนกับรูปที่2เลยนะคะไม่เขียนสัญลักษณ์ลูกศรเลยนะคะถ้าเป็นงานของเพื่อนๆคนไหนหรือนักเรียนคนไหนนะคะ ของเด็กๆคนไหนแก้ไขด้วยนะคะรูปที่4นี่ก็เหมือนกันนะคะเหมือนกันเลย ไม่เขียนสัญลักษณ์ของลูกศรเลยนะคะเด็กๆมีไม้บรรทัดให้ใช้ไม้บรรทัดนะคะอันนี้ครูใช้เมาส์ชี้ให้ดูนะคะ แก้ไขให้ครูด้วยมาดูรูปนี้นะคะครูให้เป็นรูปที่5นะคะ นี้เขียนได้ถูกต้อง มาดูการมองวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดอันนี้ถูกแต่จะผิดอยู่ตรงนี้ค่ะเด็กๆดูนะคะ สัญลักษณ์หัวลูกศรความจริงเขาต้องชี้ ไปด้านที่เป็นดวงตาเพราะแสงตกกระทบที่วัตถุแล้วสะท้อนไปที่ตาไม่ใช่แสงที่ตามาตกกระทบที่วัตถุนะคะแก้ไขนะคะนี่ก็เหมือนกันครูให้เป็นงานที่6นะคะ รูปแรกนี้รูปนี้ถูกนะคะรูปแรกนี้ผิด ตรงนี้นะคะที่ผิดก็คือตรงนี้ไม่ต้องมีนะคะ ต่อไปให้รูปนี้เป็นรูปที่7แล้วกันนะคะ ไม่เขียนแผนสัญลักษณ์นะคะสอนนะคะ ส่วนใหญ่จะวาดรูปมาให้คุณครูเฉยๆนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ รูปที่8นี่เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้แก้แล้วอันนี้ถูกแล้วนะคะ นี่ก็เหมือนกันเลยนะคะ เด็กๆไม่เขียนเลยนะคะ อันนี้เป็นงาน ที่ทำ ผิดหรือต้องแก้ไขนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เป็นงานของใครนี่เป็นเพียงบางส่วนนะคะรูปแบบที่ ต้องทำให้ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นงานของใครแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตรวจถูกให้ตัวเองด้วยนะคะ เรามาดูรูปภาพนะคะไปพร้อมๆกันนะคะเด็กสังเกตไหมคะในรูปนี้มีสิ่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเด็กคงแยกออกนะคะว่าอะไรเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นก้อนเมฆไม่มีชีวิตนะคะดวงอาทิตย์ไม่มีชีวิตนก มีชีวิตนะคะไก่มีชีวิตนะคะมดมีชีวิตนะคะเด็กสองคนก็มีชีวิตร่มไม่มีชีวิต เดี๋ยวมาดูซิทำไมครูเจจะต้องพูดถึงเรื่องสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตด้วยนะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเรียนหน่วยที่3แสงและสิ่งมีชีวิตนะคะวันนี้เราจะขึ้น บทที่2กันแล้วนะคะบทที่2มีชื่อว่า สิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะในหน่วยที่3แสงและสิ่งมีชีวิตนะคะเราก็จะมารู้จักกับจุดประสงค์ประจำบทกันก่อนนะคะมีทั้งหมดอยู่4ข้อเจ้าจุดประสงค์ประจำบทเนี่ยนะเมื่อเราเรียนจบแล้วเด็กๆต้องสามารถ ข้อที่1เปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ2ระบุพืชต้องการแสงน้ำและสิ่งที่จำเป็นอื่นๆในการเจริญเติบโต 3 ดูแล พืชให้ได้รับน้ำและแสงที่เหมาะสมเพื่อให้พืชเจริญเติบโต 4 สร้างแบบจำลองและบรรยายวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ นี่คือจุดประสงค์ประจำบทนะคะเราต้องรู้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะเราก็จะมา รู้จักแนวคิดสำคัญแนวคิดสำคัญก็คือนะคะสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันในบทนี้นั่นเองนะคะมีอยู่ว่าแนวคิดสำคัญรอบตัวเรามีทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตซึ่งมีลักษณะแตกต่างกัน พืชดอกเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งที่ต้องการแสงน้ำอากาศและธาตุอาหาร ในการเจริญเติบโตขณะที่พืชดอกเจริญเติบโตจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ลักษณะที่เป็นรูปแบบหมุนเวียนต่อเนื่องกันเป็นวัฏจักรอันนี้คือแนวคิดสำคัญที่เราจะเรียนรู้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะเด็กดูรูปภาพนี้สิคะเห็นอะไรกันบ้างคะเดี๋ยวคุณจะอ่านเนื้อหาให้เด็กฟังเลยนะคะเขาบอกว่าเมื่อเข้าไปในโรงพยาบาลเราจะพบทั้งแพทย์พยาบาลพนักงาน สิ่งของเครื่องใช้และสิ่ง และสิ่งตกแต่งสถานที่เช่นเครื่องมือแพทย์โต๊ะเก้าอี้ พืช ซึ่งทั้งก่อนและหลังที่คนไข้พบแพทย์ จะมีเจ้าหน้าที่หรือพยาบาล คอยให้บริการด้านต่างๆแต่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ใช้หุ่นยนต์ คอยให้บริการโดยเฉพาะการรับส่งเอกสาร รู้หรือไม่ว่าหุ่นยนต์เป็นสิ่งมีชีวิต หรือไม่มีชีวิต เพราะเหตุใดนะคะ และรอบตัวเรามีอะไรบ้างเป็นสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะเราจะได้มาเรียนรู้ในบทนี้เด็กๆคะ ดูสิคะโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ ใช้หุ่นยนต์ในการส่งเอกสาร เด็กคิดว่าหุ่นยนต์เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะหลายๆคนคงมีคำตอบแล้วนะคะว่า หุ่นยนต์เป็นสิ่งไม่มีชีวิตเด็กหลายคนบอกครูเจได้ว่า หุ่นยนต์เป็นสิ่งไม่มีชีวิต เพราะว่ามนุษย์สร้างขึ้นนะคะ บางคนก็ยังสงสัยอยู่เอ๊ะไม่มีชีวิตแล้วเดินได้ยังไง เคลื่อนที่ได้ยังไงเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะมีทั้งหมดอยู่ 3 ข้อนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเด็กหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะ ในหน้า 25 ถึงหน้า 27 นะคะ อันนี้คืองานที่เด็กจะต้องทำในหน้า 25 ถึงหน้า 27 นะคะแต่ก่อนอื่นเด็กๆเปิดไปหน้า 24 ก่อนนะคะ เราจะมาอ่านเนื้อหากันก่อนนะคะ เนื้อหานี้จะเป็นข้อที่ 1 นะคะ ก่อนที่เด็กจะทำแบบฝึกหัดในหน้า 25 นะคะ เขาบอกว่า สำรวจความรู้ก่อนเรียน อ่านบันทึกของข้าวตู แล้วตอบคำถามว่าคำที่ขีดเส้นใต้อะไรบ้าง เป็นสิ่งมีชีวิต อะไรบ้างเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เริ่มกันเลยนะคะ บันทึกของข้าวตู วันนี้อากาศดี ฉันอยากไปเล่นเป่าน้ำสบู่กับสุนัขชื่อเปียกปูน ครอบครัวของเปียกปูนมีเปียกปูนเป็นพ่อ ปุกปุยเป็นแม่ และลูก3ตัว น้ำสบู่ที่ฉันเป่าเป็นฟองสบู่ บางฟองมีขนาดใหญ่ บางฟองมีขนาดเล็ก เปียกปูนกับลูกๆวิ่งไล่งับฟองสบู่ที่ลอยไปมาอย่างสนุกสนาน เราเล่นกันจนเหนื่อย แม่เรียกฉันไปกินขนม ส่วนเปียกปูนปุกปุยและลูกๆกินอาหารเม็ดในชาม ตัวหนึ่งใช้หัวดันชามเลื่อนไปมา และอีกตัวหนึ่งเห่าชามที่กำลังเคลื่อนที่ หลังจากกินขนมเสร็จ ฉันก็ช่วยแม่รดน้ำต้นไม้ เปียกปูนก็วิ่งตามแล้วฉี่รดต้นไม้ วันนี้ฉันสนุกมากได้เล่นกับเปียกปูนและลูกๆของมัน หลังจากที่อ่านจบแล้วเรามาดูคำที่ขีดเส้นใต้นะคะ มีคำว่าอะไรคะ ข้าวตู มีคำว่าเปียกปูน มีคำว่า ฟองสบู่ มีคำว่าชาม มีคำว่าต้นไม้นี่คือคำที่ขีดเส้นใต้ เขาถามว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนะคะก่อนอื่นเราคงได้เรียนรู้กันมาบ้างแล้วนะคะ ว่าสิ่งมีชีวิตมีลักษณะยังไงครูเจจะขึ้นสไลด์นะคะ ให้เด็กๆได้ดูนะคะคำว่าสิ่งมีชีวิตหลายคนคงบอกได้แล้วว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ สืบพันธุ์ได้ สืบพันธุ์ก็คือการมีลูกหลานได้ เคลื่อนที่ได้ กินอาหารได้ เจริญเติบโตได้ ขับถ่ายได้ หายใจได้ ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ แต่หลายคนคงรู้แล้วตั้งแต่เรียนชั้นป.1 นะคะเด็กๆสามารถนะคะนำ ความรู้ที่เราได้จากครูเจเนี่ยไปตอบคำถามในหน้าที่ 24 หน้าที่โทษทีค่ะ หน้าที่ 25 ได้เลยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 25 เลยนะคะ หน้า 25 นะคะ ให้บอกนะคะว่าสิ่งใดเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต โดยการทำเครื่องหมายถูกลงไปในตารางนะคะ แล้วก็พร้อมเหตุผล ยกตัวอย่างเช่น ข้าวตูเป็นสิ่งมีชีวิต นะคะ เพราะอะไร เพราะข้าวตูเคลื่อนที่ได้ กินอาหารได้ เปียกปูนมีชีวิตไหมคะ เปียกปูนมีชีวิต เพราะเปียกปูนเป็นสุนัข ฟองสบู่ล่ะคะไม่มีชีวิต ชามล่ะคะ ไม่มีชีวิต ต้นไม้ มีชีวิตนะคะหลายคน ติ๊กลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และเด็กๆบอกเหตุผลด้วยนะคะ ขอแค่หนึ่งเหตุผลก็พอบางคนอาจจะบอกเปียกปูน มีชีวิตเพราะอะไรคะ กินอาหารได้ ฟองสบู่ กินอาหารไม่ได้ ชาม เคลื่อนที่ไม่ได้ ต้นไม้เจริญเติบโตได้ เด็กๆเขียนลงไปให้เรียบร้อยนะคะ มาดูงานในข้อที่2กันเลยนะคะ เขาบอกว่ามีเด็กอยู่4คนนะคะ ปลูกพืชชนิดเดียวกันในภาชนะที่ใส่ดิน ชนิดเดียวกัน แต่มีวิธีการดูแลแตกต่างกันเด็กๆสังเกตนะคะ เด็กคนที่1นะคะ เด็กคนที่1ปลูกพืชในที่ที่มีแสงรดน้ำด้วย เด็กคนที่2ปลูกพืชในที่ที่ไม่มีแสงในที่ที่มีแสงไม่รดน้ำ เด็กคนที่3ปลูกพืชในที่ไม่มีแสงรดน้ำ เด็กคนที่4ปลูกพืชในที่ ไม่มีแสงไม่รดน้ำ เด็กๆคิดว่าเด็กพืชของเด็กคนไหน จะสามารถเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้คะ อันนี้ครูเจให้เด็กๆเลือกเองนะคะ สมมติเด็กๆเลือกเด็กคนที่1เด็กๆก็เขียนลงไปว่าคนที่1ถ้าเลือกเด็กคนที่2ก็เขียนลงไปว่า2 3 หรือ4นะคะ เหตุผลก็บอกตามนี้เลยค่ะเหตุผลนะคะ เช่นถ้าเด็กๆเลือกคนที่1เด็กก็บอกเลยว่าปลูกพืชในที่ที่มีแสง ถ้าเลือกคนที่2ก็บอกเลยว่าปลูกพืชในที่ที่ ในที่ที่มีแสงไม่รดน้ำเด็กเลือกคนไหนเอาเหตุผลด้านหลังมาเขียนลง ตรงนี้ได้เลยนะคะเด็กเลือกเด็กคนไหนก็เขียนลงไปนะคะ อันนี้เป็นงานที่ 2 นะคะ เรามาดูงานข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายกันนะคะ เขาบอกว่ารูป กอไก่ถึงฉอชิงตามนี้นะคะกขคงจฉอนะคะ เป็นการเจริญเติบโตในระยะต่างๆ ที่ยังไม่เรียงลำดับ นะคะ ไม่เรียงลำดับ การเรียงลำดับที่ถูกต้องในระยะต่างๆ ของวัฏจักรชีวิตของพืชดอกเป็นอย่างไร เรามาดูนะคะ เด็กๆคงรู้แล้วว่าพืชนะคะ มีการเจริญเติบโตได้นะคะ เด็กลองเรียงดูสิคะว่าเด็กจะเรียงการเจริญเติบโตยังไง เดี๋ยวเรามาช่วยกันนะคะ จะให้อะไรเป็นหมายเลข1ดีนะตัวนี้ดีไหมคะ เป็น 1 และ 2 อยู่ไหนคะให้เป็น 2 น่าจะเอามาเล่นแล้วก็งอ 3 ก็น่าโตขึ้นมาหน่อย4 ก็โตขึ้นมาอีกนะคะ 5 ก็เริ่มเป็นไงคะมีดอกนะคะ แล้ว 6 ก็เริ่มมีผลนะคะ เพราะฉะนั้นในวัฏจักรชีวิตให้เด็กนำตัวอักษรมาเติมลงไปในวงกลมที่ว่างนี้นะคะ โดยตัวอย่างก็ให้มาแล้ว1ตัวก็คือฉอชิง เด็กๆลองดูนะคะ จะเอา อะไรมาเติมให้ถูกต้อง เด็กๆสังเกตดูอะไรได้คะ ดูลูกศรนะคะ ดูลูกศรได้เลยนะคะ หัวลูกศรนะคะมาถึงฉอชิง ก่อนฉอชิงน่าจะเป็นอะไรคะ คอควายหรือเปล่าคะลองทำดูนะคะเด็กๆทำสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะไม่ผิดนะคะ เพราะเรายังไม่ได้เรียนรู้ ถึงจะทำผิดเจก็ไม่ว่านะคะ เพราะเรายังไม่ได้เรียน เดี๋ยวพอเราเรียนจบเราจะมาตรวจสำรวจความรู้ก่อนเรียนของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะครูเจก็มอบหมายให้เด็กทำงานนะคะสำรวจความรู้ก่อนเรียนในหน้า 25 ถึง 27 นะคะกิจกรรมวันนี้ไม่ต้องส่งงานนะคะครูเจยังไม่ได้ส่งเดี๋ยวถ้าจะให้ส่งครูเจจะมอบหมาย ให้ส่งอีกครั้งหนึ่งในไลน์กลุ่มนะคะสำหรับการเรียนวันนี้ครูเจก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ